โอ้โห มาคนเดียวผมยังงงเลยนะ
จะไปไหนกัน จะไปไหนกัน อู้
แล้วเราต้องจอดที่ไหน
เราก็จอดไว้นี่แหละ
ตรงใจพวกเราทางฟาร์มของอำเภอเกาะสีชังไว้
ไปปล่อยไว้นี่แหละ เออ
พระราชวังเมืองรอห้าที่เรียกว่าพระจุฑาชุดราชทาน ซึ่งเป็นศูนย์รวมโบราณสถานและโบราณวัตถุที่เก่าแก่มานานกว่า100 ปีมาแล้วอ่าวอัสดางหรือที่เรียกว่าอ่าวถ้ำชังอ่าวที่มีชายหาดที่สวยงามน้ำทะเลใสสะอาดเหมาะแก่การเล่นน้ำนะคะ สำหรับท่านที่เดินทางมาถึงเรียบร้อยนะคะศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเทศบาลตำบลเกาะสีชังขอความร่วมมือกับทุกท่านนะคะ
จอดไปจอดตรง ตอน
ช่วยกันรักษาความสะอาดอย่าทิ้งสิ่งของลงบนถนนและทะเลนะคะเพื่อความสวยงามของอำเภอเกาะสีชัง
ฮะ จะถามเขา ไปไหนครับ
และช่วยกันรักษาสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติให้คงอยู่คู่เกาะสีชังตลอดไปค่ะสำหรับท่านใดนะคะถ้ารู้สึกว่าจะไม่สบายระหว่างการเดินทางมาที่อำเภอเกาะสีชังนะคะขณะนี้เรามีพยาบาลนะคะของ